มิถุนายนที่เวทีราชดำเนิน กางเกงสีแดงครับเมืองฟ้าเล็กเกียรติวิเชียรอายุ 22 ปีครับจากอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร กางเกงน้ำเงินผจญจิตครับแชมเปี้ยนภาคใต้รุ่น 104 ปอนด์แล้วก็เป็นมวยเกรดเอเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วครับ ยอดขุนทัพศิษย์ครูพักก็มาเชียร์นักมวยคนที่กำลังจะกลับครับนักมวยจากเมืองตรังผจญจิตลูกบางสะดือหรือว่าเกียรติเจริญวงศ์ครับกางเกงสีน้ำเงิน หายหน้าหายตาไปนานทีเดียวนะครับ แววว่าไปชกอยู่ปากใต้บ่อยๆเหมือนกันและงานนี้ก็เดินทางขึ้น กรุงเทพแล้วครับกลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งหนึ่งกับยอดดาวโรจน์ของวงการมวยแห่งเวทีราชดำเนินครับเมืองฟ้าเล็กเกียรติวิเชียร จับขาแล้วฮุกซ้ายครับผจญจิตนั้นแต่เดิมเป็นมวยบู๊ครับแล้วก็เข่าแน่นหนักกระชากดีครับ หมัดก็ใช้ได้ ก็กลับมาแจ้งเกิดดูว่านายทะเบียนชื่อเมืองฟ้าเล็กเกียรติวิเชียรจะรับแจ้งเกิดหรือเปล่า วางแข้งสักทีหนึ่งเมืองฟ้าเล็ก ขึ้นมาในผู้ชมให้เสมอผจญจิตก็เพราะว่ากระดูกดีกว่า ตอนที่ผจญจิตยังดังๆอยู่นั้นมาเมืองฟ้าเล็กอยู่ที่ไหนไม่มีใครทราบ ผจญจิตนั้น26แล้วนะครับเมืองฟ้าเล็ก22โอ้โหลูกนี้จิ้มไปลุกขึ้นมายืนกรรมการไม่นับครับเอาละครับให้โอกาสหมดยกพอดี โชคดีนะครับเป็นปลายยก แหมไม่งั้นโดนแน่ ภาพช้าครับขึ้นกลาง 6 เดือนครับ เสียศูนย์ไปเลยครับ ครูกำปั้นไม่เท่าไหร่ มันไปเยือนครูชนะชัยบอกว่ายื่นไปแล้วนี่บังครับแขนซ้ายขวาลงบังขาขวางหน้า เป็นทางฝั่งของใหญ่หนวดงามครับเทรนเนอร์ของทางฝั่งเมืองฟ้าเล็ก หมดยกที่หนึ่งก็ยังเสมอผจญจิตแม้ว่าจะโดนหมัดเป๋ไปนะครับก็ยังเชื่อในกระดูกครับ และแววว่าอยู่ปากใต้นั้นเคลื่อนไหวอยู่ตลอดครับชกตลอด ร่างกายพอเข้าที่แล้วก็เข้ามามีช่วงอีกครั้งยกที่สองชมกันต่อครับ กางเกงน้ำเงินนะครับได้เปรียบนิดหน่อยครับเดินแบบเสมอผจญจิต เสมอนี่ถือว่าได้เปรียบแค่ปลายจมูกครับ ดูซิว่าผจญจิตกลับมาไฟนี้จะแข็งแรงเหมือนเดิมหรือเปล่า ยังไม่บุกครับธรรมดาเนี่ยมาถึงเวลาผจญจิตบุกแล้วบุกน่ากลัวครับห้าวหาญมาก แต่ยังว่าครับ อ้าว แล้วสาดแข้งกันก็ต่างคนต่างล้มนานๆจะเจอภาพอย่างนี้ทีเอาละครับ เมืองฟ้าเล็กนี่หมัดแม่นนะครับ เดินมาแบบไม่กลัวนักมวยรุ่นพี่ ฮุกซ้ายเกือบไปแล้วครับขวาก็ยังไม่โดน อาราเบียเกียรติพระบาทครับมาเชียร์ผจญจิตกางเกงสีน้ำเงินด้วย วางแข้งขวาที่หนึ่งเริ่มจะแรง
เมืองฟ้าเล็กก็ยังสืบเท้าเข้าหาเดินยันหน้าขาเสียหลักล้มลงไป เตะล่างโดนถีบยันนี่หงายท้องซะเป็นส่วนใหญ่ครับเป็นลูกแก้ลูกกัน เตะเจาะยางเลยนะครับ ยันหน้าอกยันหน้าท้องยันหน้าขานี่หงายท้องหมดยกที่สอง ก็ยังไม่มีอะไรรุนแรง ดูลูกนี้ประสานแข้ง นัดกันล้มเลยครับ แดงสยามฮอมหาชัยครับนี่ก็มาเรียกว่าสตอสามัคคีเลยครับมาสอนทางฝั่งผจญจิต ให้เจาะล่างด้วยผจญจิตในมวยเมืองตรังครับบ้านเดียวกับท่านนายกชวนหลีกภัย ยกที่สามชมกันต่อ มวยยังไม่มีอะไรกันเลยครับแต่ว่าราคาผจญจิตนั้นกระเตื้องขึ้นไปแล้วครับต่อเป็นจากเสมอผจญจิตเป็นผจญจิตได้เปรียบ 7-4 แล้ว คุณชมยังเชื่อกระดูกครับ แล้วว่าแหมตั้งใจมาแจ้งเกิดซะด้วยครับ ถีบล่างเบาๆเมืองฟ้าเล็กยังเดินไม่เรียบร้อยครับเดินเรื่อยๆผจญจิตในการนั่งสูงทีเดียวครับวางแข้งขวามาเตะนั่นครับดอกนี้ ผจญจิตยงครับ ออกลีลาคนเชียร์มวยนี่ออกลีลาไปเรื่อยครับ เกรงไปไม่รู้ตัวเอาละครับเตะขวาต่อยขวาของเมืองฟ้าเล็กขวาทีหนึ่งผจญจิตโต้ด้วยหมัดขวาและเตะขวา โดยที่มือนี่ท่าทางจะออกอาวุธกันแรงครับเพราะเดินใกล้กันเหลือเกิน วางแข้งคืนแข้งโอ้โหเตะแข้งจริง ถีบยัดไป เมืองฟ้าเล็กไม่กลัวมวยรุ่นพี่เลยนะครับ มั่นใจในความสดของตัวเองสดมากกว่า เดินเหมือนเดิมครับแต่ว่าเดินไม่บุ่มบามถีบยันเอาไว้แม่ถีบทำลายจังหวะไปเลยครับถีบยัดเข้าไปสองที ตบบังเอาไว้อาวุธได้แล้ว ฟ้าเล็กซ้ายแข้งขวาก็ไม่แรง จับเข่าแล้วก็ผลักออกไป ยังไม่เข่าแบบผจญจิตครับแม่เข่าแบบของผจญจิตฐานแท้และดั้งเดิมนั้นเข่าแรงครับจับโยกทั้งตัวทีเดียว ถีบยันเอาไว้ครับแทง ถีบถีบ เฉยๆครับเข้าแล้วครับ เมืองฟ้าเล็กแกเฉยๆนะครับ ไม่กลัวยิงครับเดินแทงไม่เข้า มันก็ยังไม่เข้า โอ้คนนี้ชกกันใกล้กันเหลือเกินครับ วางแข้งจะตวัดเข้าก้านคอไหมล่ะ ตบล่างขึ้นบนไม่เข้าเอาละครับคุณจิตสู้หมัดมันจะเอาแล้วครับฮุกแม่แกว่งเลยครับเมืองฟ้าเล็กยืนนิ่งเอาแล้วครับต้องระวังเมืองฟ้าเล็กโดนแล้วเห็นไหมแม่กระดูกเขาแกร่ง ยังเดินครับฟื้นแล้วครับเมืองฟ้าเล็กจิ้มมาเอาละครับมวยคู่นี้ถึงอาวุธกันแล้วครับเริ่มจะแรงขึ้น วางแข้งไม่เข้า วางแข้งก็ยังไม่แรงวางแข้งไม่แรงคืนแข้งที แหมคืนทีเดียวคุ้มเลยครับ สามดอกแรกดอกเดียวเอาละครับฮุกซ้ายครับฮุกซ้าย ตบล่างทีวางแข้ง เมืองฟ้าเล็กเดินอื้อเลยครับ หมดยกที่สาม แม่ผจญจิตผายมือบอกไม่เท่าไหร่ ดูครับดูบวกลูกนี้นะครับ ติดแล้วก็บวกบนยังไม่โดน ฮุกลูกนี้ครับเข้ากกหู แกว่งเลยครับ คืนซึมไปแล้วโดนอีกทีนึงอัปเปอร์คัตโดนทีหนึ่งครับมา เตะตามเพื่อทีหนึ่งยังไม่เข้าจุดครับหมัดแรกนั้นเข้า มาแล้วครับชี้หน้าสอนกันแล้ว คุณกำมลมนตรีโชคครับมาสอนทางฝั่งของ เมืองฟ้าเล็ก คุณกำมลมีหัวหน้าคณะปอปลื้มกำมลนะครับ คอยเสริมพิเศษ แหมเจอฮุกเข้าไปเมื่อสักครู่นี้ ราคา 4-1 เลยครับกางเกงน้ำเงินครับผจญจิตได้เปรียบ 4-1 เมืองฟ้าเล็กไม่ท้อถอยเดินเหมือนเดิมครับ ไม่ได้หวั่นเกรงครับแกว่งได้ก็แกว่งไปครับพอฟื้นขึ้นมาก็เดินต่อ จิ้มท้องครับมั่นใจในความสดของตัวเองท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาครับมวยคู่นี้จบลงที่ยกนี้ครับ กางเกงน้ำเงินขณะนี้ได้เปรียบ 4-1 นะครับ เมืองฟ้าเล็กเดินจิ้มแล้วเอาครับโอ้โหโดนลูกนี้เข้ากลางครับกรรมการนับ2 3 4 5 6 7 8ชกต่อครับโอ้โหเผลอทีเดียวครับโดนดับครับโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วต้องระวังครับหมัดเมืองฟ้าเล็กแม่เอาครับโดน1 2 3 4 5ไม่นับต่อครับเทคนิคน็อกเอาท์เลยครับ โอ้โหเป็นต่ออยู่ 4-1 ครับเหลือเวลาอีก2 นาที 13 วินาทีครับ โอ้โหผ่านยก4ไปแค่47 นาทีเท่านั้นเองครับดูนะครับลูกนี้ครับ เต็มกรามครับ กรรมการนับเลยครับ นับถึง8หลังจากนั้นก็โดนลุกไล่ครับ บวกลูกนี้ครับล่วงลงไปกรรมการนับ5แล้วก็ไม่นับต่อเห็นอาการว่าไม่ไหวแน่ ก็พลิกล็อกพอสมควร